เจอละเจอละ
ไอ้เหี้ยแต่ละคนในเบสบอลทำไมมีแต่ฉายาน่ากลัวน่ากลัววะ
เอ
มีด้วยฉายาดูตรงไหน
เดินเดินใต้หัวมันนี่ไงพี่อะไรวะ
เอาละ
sleepwalker คนที่หลับแล้วเดินได้อะ
เฮ้ย ไอ้มึง
ฮะ
มันโหดอะไรกัน
มีอะไรวะ
มึงหลับตาเดินหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยระเบ้อ
เก่งขนาดนั้นเลย ละเมอ
บุก
ระเบ้อ
อีบุคลิกออกอะ
ไม่มีสองบุคลิกอ่ะ
I have two sides
เกียวไอ้เหี้ย
เราเก่งขนาดนั้นเลย
ใครตกวะมีคนตกใช่ไหมบอกหนูที
ไม่มี
ไม่รู้ไม่เห็น หมดแล้ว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 
เฮ้ยเขียวมาเขียวมาเขียวมาเอ้ยอีกชิปย่อดิชิปย่อชิปย่อแอบชิปย่อแอบ
ไหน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 
ได้อีกอัน
ชิปย่อย่อย่อไว้
เฮ้ยมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
ย่อไว้ย่อแอบไว้
ยอแล้วยอแล้ว
ย่อแอบย่อแอบเออเออเอามันตกไอ้เหี้ยตกตกมันตกมันตกมันตก
ย่อแล้ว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 กูย่อตรงหน้าก่อนเลยย่อแล้วย่อแล้ว
โอ้ยเหี้ยโง่ชิบหายเลย
เอ้ยมันกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เอ้ยไปเอาเป็นเลยน้อง
ฮะ ไปเลย
โยนบล็อกโยนบล็อกไว้
ไอ้มันอุดด้วยอะไรวะไอ้นั่นอ่ะไอ้สีสีมันอุดด้วยอะไรวะพี่
เฮ้ยมันถือดาบมาว่ะไอ้เขียว ไอ้เขียวมาไอ้เขียว
เฮ้ยแต่เตียงเรายังไม่อุดนะอ๋อ
ยังไม่มา ยังดูไม่ทันเลย
เฮ้ยช่วยกูด้วยบล็อกบล็อกกลับไม่ได้
อยู่ไหนวะ
กูตอบไม่ผมกูตอบ
เออ ต่อไปไม่มีขากลับ
มีแค่ขาไปไอ้เหี้ย
<laughs>
ดีมากเนาะ
ขาไม่ถึง
เอ้ย
เฮ้ยมันอุดด้วยหินน่ะเออจัดเลยเฮียเฮ้ยมัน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 ตีกับสีฟ้าไอ้เฮียกูแจมดีเปล่าวะ
พี่แจมเลยเดี๋ยว
เฮ้ยไปดิปุ๊กไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเก็บ emerald ก่อน
เก็บ assist ไปเลยปุ๊ก
ไม่มีใคร emerald ชิว
โอ้มันอุดด้วยหินเยอะกว่าเดิมอีกไอ้เฮียกูกลับดีกว่า ทำไมเราไม่อุดด้วยหินแบบมันบ้างวะ
ดู
ๆเฮ้ยกำลังย่อง
เพราะว่าเรายังไม่มี
เอ้ยคนอุดบ้านทำอะไรอยู่
ไม่รู้มาเก็บ emerald เฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้ากูวกกลับก่อน
ไฟมันตกมาเมื่อกี้
เฮ้ยฟ้าฟ้าไปฮะฟ้าไปฟ้าไปฟ้าไปฟ้า
เฮ้ยมาจริงมาจริง
เอ้ยมามาเบสเบสเบสเห็นคนตกแต่เบสไม่เห็นคนเข้าบ้านได้ไง
เอ้ยเอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังมันไอ้แต่เอ้ยมึงตีไว้ตีไว้อย่ากูกูเข้าหลัง
แตก
มึงเหี้ยอะไรเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอแอคเหี้ยอะไรมึงแอคเหี้ยอะไร
เออคิดมึงเท่
เฮ้ยมันเอาของมาเสิร์ฟมันเอา
เออบล็อกมัน
เหรอวะ
ของมาเสิร์ฟ
บล็อกมันบล็อกมันเบสบล็อกมันเบสด่าด้วยด่าด้วย
กูอัปเกรด กูอัปเกรดบ้านก่อนอัปเกรดบ้านก่อน
ด่าด้วยด่าด้วย
จะรวยอะแต่ละคน
เอ้าใครตัว
ไม่ใช่ตัวนี้ดิอีกตัวหนึ่ง
อยู่ๆเอาอยู่ๆใครตัวแตกไอ้ TOPP เป็นไรอ่ะไอ้ TOPP ตกที่
ฮะ เออว่ะกูสับจอเลยกูลืมไปแล้วแม่ง
อยู่ๆไอ้ TOPP เป็นลม
เฮีย
<laughs> กูทิ้งของไปแล้ววันนี้กูจะไม่สับจอสับจอรอบที่สอง <laughs> รอบที่สามต่อ
เออ
อย่าให้มีครับ
จะสับ จะสับจอมันต้องกด เอฟเอ็ดด้วย
อาจจะมีรับหา
อืม
ไม่งั้นไม่หลุด
เออ เบสเบสล็อกแม่งแบบตัดจอแบบเต็มจอไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมขอเถอะให้ซ่อม <laughs> แก้ไขนี้เถอะ
เออไม่แก้ไขทุกอย่างยกเว้นอันนี้ไอ้เหี้ย
เหมือนเกมแม่งพอใจแบบนี้ไอ้เหี้ย
สภาพเหมือนคนเล่นในโทรศัพท์อะสับจอออกก็แม่งออกเกมเลย
เออแม่ง กูเล่นในคอมนะเว้ย ตีเราโคตรได้เปรียบอะ
เบสกูกูมีมายากลเบส
ไหน มึงอะ
มายากลหายตัว ไอ้เฟิร์สแตกไปคนแรก
ไอ้กูก็ทำได้
เฮ้ย
เอ้ยทำอะไรกัน
เราคนต่อไง
กูปวดโถในคนแมง
เราคนต่อเราคนต่อไงนี่ไงโชว์ไปสอง
มึงไม่ต้อง
มายากล
โชว์ไปสี่ไอ้เหี้ย โชว์ไปสี่คนละเบส
ทำไมไม่โกรธกันใจว่าไอ้เนี่ย
เยอะเลย
โอ้ยเราช้าเลยไปหลับไปสอง เฮ้ยเฮ้ยเหลือง
ไอ้รู้ได้วันนี้รู้ได้วันนี้กูมึงมึงห้ามเอากลับไอ้สัตว์
เฮ้ยมันมีดาบกูต้องวกกลับก่อน เฮ้ย
ไปโก
ห้ามเอากลับห้ามเอากลับ
เฮ้ยช่ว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 ย
จะปัดจะมวยจะคุยอะไรก็เรื่องของ
เฮ้ยโซนิกโคตรไวโซนิกโคตรไว
เอ้ยโซนิกจริงโซนิกจริง
ไอ้หลัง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 มันตามหลังมันตามหลัง
อะไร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 
ไอพี่ไม่ตีแล้วเอ้ยจัด
เอาให้มันล่วงที่เขา
เอ้ยมันจะต่อต่อเหรอไอ้ตัดต่อเหรอมึงต่อแล้วมึงเท่เหรอไอ้ควายตกไปแล้ว
เอาให้มันล่วง ล่วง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 
เกมมันล่อต่อมันล่อหมดยังวะเอ็มรอแม่งไม่มีนี่หว่า
บ้านใครอุดโง่ๆบางว่ากูอยากไปตีว่ะบ้านเราอะ
บ้านเราเลยบ้านหลัง
กูว่าแล้ว
เอ้ยมันมาเบสมันมาเบส
เอ้ยมันมาจริงมันมาจริงเอ้ยมัน
ไม่เป็นไรกูมีกูมีเกาะกูมีดาบ
มันทำอะไรของ
มันชอบเล่นกันแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ย มันเป็นโรคเหรอ
ป่วยเป็นโรคอะไรต่อสูงอ่ะเอาดิกูเอามึงต่อเรื่อยๆกูทุบเรื่อยๆเอาดิ
มีแชมป์เบสบอลอะไรไอ้สัตว์
เอ้ยมึงมึงต่อไปเรื่อยๆกูกูทุบเรื่อยๆมึงต่อดิมึงต่อมึงต่อดิสัตว์มึงต่อดิมึงต่อเรื่อยๆกูทุบเรื่อยๆ
เอาตบกูเลย
เออ
เฮ้ยมันไปส่อง
ไอ้เหี้ยบ้านไอ้เหี้ยบ้านสีเหลืองแม่งอุดด้วยหินเหมือนกันว่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยน้ำเงินมาอีกแล้วพ่อมึงอ่ะ
มันจะมาทำไมเยอะแยะ
ขยันมาจังวะ
เอ้ย
วะไอ้เหี้ย
มันจะเอาแต่สีกูเลยไงเฮ้
อย่านะไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกกูหมกของแม่งเลย
ย
เอาดิเอาดิมาดิหมัดกับมวยว่ามึงวิ่งวนกับกูอ่ะ มึงเอาดิเอาดิเอาดิตกไปมึงอ่ะ
เอ้ยอัพบ้านด้วยทองแล้ว
อืม
กูกูอยู่ด่านหน้าเนี่ยแหละโซนิกจะมาเปล่ามึงอย่ามานะเว้ย
ไม่ใช่อะไรก็รู้อ่ะ
ว่า
กูสโล
ว่า
ไอ้ยมันมีดาบโซนิกบ้านไหนถือดาบอะเฮ้ย
เอ้ยมันเอากูตาย
เอ้ยแม่งเพิ่งเก็บดาบได้ไอ้เหี้ย
อู้ลาบูตินี่
ตาย
ไอ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีกู
เออ
โคตรหลอนนะ
แม่งล้อ
ตอนนี้สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่แล้วตอนแรก
สีแดง สีแดงก็ทีมเราดิ
ถาม
ไหนพี่กิมเอานี่ไงพูดถึงก็มาเลย
เอ้ยนี่ไงพี่เกมว่า
เอ้ยเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมันจะเอามันจะเอา
เอาไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยสีเขียวโคตรควายเลยไอ้เหี้ยมันต่อ
แล้ว เด็ด เด็ด เอามาดิเอามาดิมันจะ
เอาดิ
เด็ดอะไร
เออมึงมึงบ้าเกมแบบกูบุกกูบุกกูขอบุกสีน้ำเงินได้ไหมกูหมั่นไส้ว่ะไอ้เหี้ย
เชียอะไรเชียอะไร
ไอ้สีน้ำเงินมันมันไม่รู้ว่ากูไม่ใช่ทีมมัน
เอ้ยมันก็ต้องรู้ดิ
เฮ้ยขุดเลยขุดเลยเหลืองเหลืองป้าหลังเหลืองเหลือง
เอ้ย เอ้ยคุณคุณคุณ
ทุกคนบ้านมันเนี่ย
ขุดบ้านมาดิขุดบ้านดิ
คุณโดนสีเขียวกับสีเหลืองรู้
เอ้ยเขียวบวกเหลืองเขียวบวกเหลือง
น้ำเงินน้ำเงินโดนกูแล้วน้ำเงินแตกไปแล้ว
เอ้ยอย่ากูแจมกูเอ้ย เอาดิตัดหมัดจะมวยอ่ะเอาดิเอาดิมาดิ
แตกแตก
กูมีหมัดกูแค่มี
เฮ้ยไปเอาบ้านมันไปเอาบ้านมัน
เออ
น้ำเงิน
เอามา
โอ้ยดาบเพชรไอ้ห่านี่ หลอกกูจัด
มันค่อยคว้าออกมา
เฮ้ย
โดนเกลียนโดนเกลียน
กูยังไม่ได้ใส่เกราะอะไรเลยนี่หว่า
เพชร เพชรอะไรอยู่ในเกาะกล่อง เอ้ยไปแล้วมาแล้วมาแจมแล้วเอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้อย่าตายนะ กูมีโทเทมกูมีโทเทมเอาดิเอาดิกูมีโทเทมมึงบุกวะล่ะไอ้เหี้ยมันมันไม่เอามันหนีมันหนี
ช่วยกูด้วยดาบเพชร มันกลัวมันกลัว
ไอ้โง่จัดโง่จัด
มึงเป็นโซนิกมึงไวเหรอไอ้สัตว์มึงไวเหรอ
มันขนาดไม่กลัวไอ้เหี้ย
มึงไวเหรอมึงมึงเป็นโซนิกมึงไวเหรอ
กูจะไปคุยกับเตียงมัน
เฮ้ยไปเลย
เอาดิเอาดิมาดิมาดิเอาดิ เอามาดิมาดิมาดิ
โอ๊ยไอ้หนูไม่มีที่ขุดอ่ะใครมีที่ขุดอ่ะไปรอเลย
เอาดิเหลือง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 ขุดดิเหลืองขุดเหลืองขุด โอ้โหแม่งขุดไปแต่
ไอ้โซนิกตามกูโซนิกตามกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนมาเล่นมาเล่น
ใจเย็น
Minecraft ได้แล้วพี่
ไอ้โซนิกตามโซนิกตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูสวนกูสวนได้ดาบฟรีนะถ้าฆ่ามันได้อะ
เออเออแม่งกูเก็บกูเก็บมันเองกูเก็บมันเอง
โอ้ของตกโอ้เสียว่ะ
อืมโอ้โหเหี้ย
คนทำงาน
เสียดายว่ะ
ของตรงหมดเลย
กันเต็มที่มากเลย เออ
เก็บไปรอก่อน
เฮ้ย เหลือสีอะไรนะสีเขียวเราเอาสีอะไรกันอยู่ตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ มันไม่มีใครบุกเลยสีเขียวสีเหลืองมันเอาเขียวกันอยู่
เฮ้ย
หรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยงั้นเราลุมเขียวแม่งเลย
เออมันเราอยู่คนละฝั่งกับสีไอ้สีเอ้ยเหลืองมาเหลืองมา เหลืองเหลือง
ไหน ไหนละ
ไอโซนิกอะ
จัดเหลืองเลยจัดเหลืองจัดเหลือง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้วน้องมาแล้ว
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
ไปไหนมึง
เหี้ยกูแตก
เอ้ยใคร
ทำเป็นเก่ง
ตี
มีเอ็ม
เหรอ
มันเอาของหนูคืนมาเลยพี่
ไม่ตายอ่ะ
เอ้ยทำไมไม่ตาย
เย้ยไม่มี emerald emerald ขาดอีกหนึ่งชิ้นเจ็ดไหม
ตายตาย
ทำไมเราแลดูตีเบาๆกว่าฝั่ง
มันห้าว
เฮ้ยเหลือง
ห้าวจัด
ระวังเลยมันตามหลังมึงอะ
เฮ้ยมันตาม
ไอ้ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ให้เอาเขียวกันแล้วเหรอ
แตกสองแตกสองแตกสองให้สีเหลืองมันขุดให้สีเหลืองมันขุดให้สีเหลืองมันขุด
เออเออช่วยกันช่วยกันเราช่วยเราช่วยกันเหลือง
เอาดิเอ้ยมันไม่มันไม่เหรอวะ
ทำเหี้ยอะไร
ทีมเวิร์กกันจัดเลยแต่ละ
เอายัดมา เอ้ยไม่เอากูล่วงเลย
ขุดเลยขุดเลยไปเหลืองขุดไปเหลืองขุดสวยสวยสวย
มึงมึงมึงช่วยกันลุมนี่หว่าไอ้คนละสีแต่ช่วยกันลุมอ่ะ
เนี่ยเนียนจัด
เฮ้ยมันไปหาใครเออไปหา
เดี๋ยวจะตามฆ่ากูเว้ยมันแค้นจัดอ่ะ
เอ้ยมันแค่อะไร
เฮ้ยมาช่วยแล้ว
ไม่ตาย
วะ
มาช่วยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
นะมึงอ่ะ
แค่น
ตาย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 
แค่นแค่น
ตายละ
โอเคโอเค
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูย่อกูกูซุ่ม
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เอ้ยเขียวแตก
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
สวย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 
สวยสวยสวย
สีเหลืองเลยสีเหลืองเลยสีเหลืองเลยไอ้เหี้ย จบความแค้นที่เอลเดีย
What the fuck
ส่งมาได้ไหม
เฮ้ยบ้านหมุดดีอย่างวะ
บ้านเราอดโคตรดีอ่ะ
วิวมันมีธนู
บ้านเราอุดแค่หนึ่งชั้นเองอะ
อุดทุเรศจัดอะ
มันเหลืองสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วน้องชายพี่
บ้านเราอดดีมากเลยอ่ะ
โอ้มันเอาโทเทมไฟมาระวังนะ
บอกแล้ว
อืมกลับแล้วกูกลับแล้ว
อุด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 ก้อนอุดก้อน
เอ้ยเอ้ยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
โอ้พี่ปาร์คโดนลุมกระทืบไปเหี้ย
เอ้ยกูขออุดบ้านก่อนแล้วกัน
น่ากลัวจัดพี่ปาร์คโดดทิ้งของสวย
เอ้ยตกใจนึกใครมา
เออ
อุดอุดแค่ข้างหน้า
มันจะบุกบ้านเราอย่างเฮ้ยมันมันมันเตรียมบุกบ้านกูแล้วไอ้เหี้ย
มาแม่ เอ้ยต้องครอบด้วยหินดิบ้านเรามันจะจะอยู่
ก็ต้องกระทืบมัน
เนี่ยกูกูครอบอยู่กูครอบอยู่ครอบถุงยาง
เฮ้ยมันมามันมาลาบูซินี่
เอ้
เออมันตี
ยมันมามา มามองหน้าทำไมวะ
นี่ ไหนมายังมายังมาดิ
หาเรื่อง
มาดิวะ มาดิไอลาออสไอลาออส
เอามันที่เบส ไอ้
เฮ้ยมันถ้ามันไปบ้านเราบอกหนูนะหนูจะเกรียนเนียนไปตี
ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
บ้านเรา
มันมันจะสร้างสถาปัตย์เหรอวะ ไอ้ปางไอ้สัส
โอ้โหเฮีย
ไอ้เหี้ยกลัวสุดยอดสถาปนิก
นิก้า
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเราเราทำบันไดขึ้นบนไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแม่งชอบขึ้นบนไอ้เหี้ยไอ้พวกชั้นสูง
ครับ เออมีบันไดด้วย
กูสร้างหินด้วยบันไดเนี่ยแหละ
พวกชนชั้นสูงอะ
มันไปตีบ้านเราอย่าง
ยังยัง จะให้
น้อง
จะให้มันมารีบมาทำไมอะ
เอ้ยหนูก็กำลังจะเข้าเตียงมันเหมือนกัน
เอ้ยมันเอ้ยเอ้ยมันมันมันเอ้ยมันมันเครียดแค้นเครียดแค้น เอ้ยมันมาว่ะมันบุกมันบุกเอ้ยมันบุกว่ะ
เป็น ว่าไอ้เหี้ย มันบุกแล้วฟุกมันบุกแล้ว
เอ้ยตามแผน
ปล่อยมันมาบ้านเลยกูมีทุกเทมเยอะแยะ
เอ้ยอย่ากูอย่ากูอย่ากูไปยิงธนูจูบเอ้ยมันไปมันไปมันกลับ
ไปมันไปมันไปมันไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมันมันเห็นหนูมันเห็นหนู
กูขุดให้ได้ก็ยังดีอ่ะ
เอ้ยฟุก
เฮ้ยมันมันมันมาเนี่ย
เอ้ยให้แค่คนหนึ่งไปอยู่อยู่อยู่ข้างในสักคนไหม เดี๋ยวแต่มันเหลืออยู่สามเอ้ยมันเหลืออยู่สามนาทีไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไปอยู่ข้างในในในที่นอนอ่ะ
เอาไปวะ สะพายเหรอ
เอาไปละไปไปไป
มันเยอะนะมันเยอะนะฟุก
เฮ้ยเข้าหลังแล้วเนี่ย
เอ้ยมาแล้วมาตกตกสวยสวยสวย
ไอ้เบียร์มันรวมตัวหนึ่งเบียร์มันรวมตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
มันกลับบ้านมันกลับบ้านมันกลับบ้าน
เอ้ย
เฮ้ยถึงตาพวกกูแล้วไอ้เหี้ย
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ไม่มีใครเฝ้าบ้านบ้านเราแตก
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวอ้อมมาสีน้ำเงินระวังนะ
ใช่เหรอ
ให้กูกลับบ้านก่อนไอ้เหี้ย
บ้านเรา
มัน
กลับบ้านเลย
จะแตกแล้ว
อ้อมแล้วมันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้ว
พี่จ๋าบ้านจะแตก
เฮ้ยมัน
มันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้วมันอ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้ว
มันมาว่ะมันมาว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
เราอยู่บ้านอยู่
เราเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะ
ลุมลุมกระทืบมันลุมกระทืบมัน
ไอ้ยมันแอบมันแอบมึงคิดว่ากูมองไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์ไอ้ยมันไป
เออ
Ender Pearl เหรอมันไป Ender Pearl เปล่ามึงดูไว้มึงดู
ไม่ใช่
มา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 
ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กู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 
มามาไหม
เอากูปักไฟมึงมาดิไอ้ควาย
กูกูกู กู
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมามามา
มันมามันมา เอาดิเอาดิกูมีโดนไฟอ่ะเอาดิมึงโดน burn อ่ะเอาดิ
มาดิ ไป
เลย
ทำเพื่ออะไรมึง
baby burn ไอ้สัตว์
สวย
ทำเพื่ออะไรมึงจ่อไอ้เหี้ย
baby burn
จอกไอ้เหี้ย อ้าวมาอีกตัวพวกมึงไม่เข็ดใช่ไหม มาดิ มีน้ำขี้อะไรทำไม เขาไม่ใช้กันหรอก
เอ้ย
คนยุคกลาง
กูดันไวเอาดิไอ้วาร์ปอ่ะวาร์ปอ่ะไอ้มันวาร์ปมันวาร์ปเอาตกไอ้ควายตกบุกเลยบุก
มันมันมา Ender Pearl เอาตกตกตก
ตกตกตกเฮ้ยอ้อมอ้อม
เลยบุกเลย
ไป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 
อ้อมกลับกลับกลับมันอ้อมมาตัวนึง
เออ
เฮ้ยหนูอยู่บ้านหนูอยู่บ้าน
สัตว์เอ้ย ไอ้กันไว้กันไว้กันไว้
หนูอยู่บ้านไม่เป็นไร ไหวไหวไหวชิวไหวชิวไหวชิว ไหวชิวเลย
เอบุกเลยบุกเลย ใครไหวบุกเลย
ตีตีตีให้มันตกตีให้มันตก
มันไม่ตกอ่ะ
เอาเออไอ้ควายไป
เอามันตกมันตก
ยิงมันลุมยิงมัน
ไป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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาแม่งไงเอาแม่งไงบุกแม่ง
เหี้ยบ้านโคตรหนาเลยสัตว์
แม่ง
ไอ้แค่นี้ไม่ไหว
มัน
มันทำบ้านด้วยอะไรวะ
แล้วกูจะเป็นพ่อมด
มันมันทำบ้านด้วยอะไร
เดี๋ยวบ้านกูนี่ตัด
เรียนอเกียน
มันอุดบ้านด้วยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ให้เอาแม่งดิ
ไอ้มันแหลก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  มันแหลกมันวิ่งเล่นมันวิ่งเล่น
เออเดิมแม่งเดินแหลกๆไปเลยครับ
แลกกิ้งแลกกิ้ง
แหลกแล้วยังจะเล่นแม่งโคตรโคตรพยายามอ่ะ กูนับถือเลยเหี้ย
เฮ้ย ไอ้นั่นมันปาวาเพื่อนอ๋อเฮ้ยทำไงดีวะเราถึงจะตีบ้านมันแตกได้ง่าย
เดี๋ยวกูอัพอัปเกรดเกาะกูก่อน
ถ้าถ้ามันบุก
ไอ้บุก
เนี่ยรอ
แล้วก็
บุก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 
รอรอสามสิบสามสิบวิเนี่ยเราก็ จี จี แล้ว
เนี่ยเราสามสิบวิอ่ะ
ๆเออวะ
เราจะเป็นไทย
ของกู
เราเรามาอยู่กลางเลยก็ได้
แล้ว
กูอิ่มเลย
ถ้าถ้าถ้าเราพร้อมอ่ะถ้าเราอิ่มแล้ว
ไอ้ยิ่งกูมีโทเทมในตัวบานเลย
เฮ้ยพวกมึงมันมาบ้านพวกมึงพวกมึงมันมาบ้าน
เอ้ยกันไว้กันไว้กันไว้
ไหนอ๋อนี่ไง
เอ้ยมันแหลกมันแหลก
มันแหลกจังอ่ะ
เอ้ยแล้วว่ามันทุบเตียงอยู่ดีบ้านก็แตกแบบไม่
มันเป็นอะไรของมันวะ
เออมาเดิน
รู้ตัวนะเฮีย
อ้อมมันอ้อมเลย
เอ้ยไปวิ่งอ้อมเราอ้อมปังเราอ้อมปังเราอ้อม
แหลกมันจะแหลกอะไรขนาดนั้นงง
ไอ้เฮียวัยรุ่นเราบอกว่าเนี่ยเน็ตแรง
เป็นแรงมาก
ไอ้เอ้ยเราดักไว้เออถ้ามันมามันก็มาเรามันไปมันก็ไปอ่ะ
อันนี้ไง
แหลกละแตกละ
อืม
เออเออเออข้าวมันเออกาอากาศอะมึงอะ
ได้เวลาล่าแล้วได้เวลาล่าแล้ว
ล่วงไปล่วง
ตกไปซะ
เราแม่ง
เฮ้ยอ้อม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 หลังอ้อมหลังเฮ้ยมัน
เหลี่ยม
กูซื้อเกาะกูซื้อเกาะไอ้นี่ก่อนเกาะเพชร
เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยย่อย่อแนบเนียน เบาไปเบาไป
พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยตกใจเฮียนึกว่าตก
จะไปฐานมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปผ่านไปแล้วนี่ไง
เฮ้ยกำลังกำลังย่อไปอยู่เนี่ย
กูแม่ง
ไปเลยไปเลย
ไอ้สัตว์สึกตี
เฮ้ยไม่ยอมเฮียอะไรทั้งนั้นหนูเข้าตะฐานมาแล้วเฮีย
เออเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนเปิดมีคนเปิด
ปากแล้วกูปากแล้วกูปากแล้วกูตีกูตีกู
เอ้ย เอ้ยกำลังไปกำลัง
เปิดแล้ว
ตีกูตี
ไปกำลังไปกำลัง
ฟ้ามึง
ตีอยู่ตีอยู่
ไปกำลังไป ยื้อไว้ยื้อไว้
กูกำลังกูกำลัง
พี่จ๋ายื้อไว้
เฮ้ยปักโทเทมเต็มเลยปักโทเทมเต็มเลยมันเอ๋อมันเอ๋อ
น้ำจะแตก มาแล้ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันดีดูคนเดียวมันดีดูคนเดียวมันดีดูคนเดียว
เอ้ยเอาเอาตกตายเอาตกสอง
เออเออ
ตายหมดตายหมดตายหมด
เรียบ
เมื่อ
สวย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 
ร้อย
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มึงเห็นไอ้คนหนึ่งตกไว้แม่งแม่ง
เออ
แม่งผลักตัวเองตกไอ้เหี้ย
เออจอไว้เฮีย
เราควรเราควรไปเล่นมินิเกมอื่นได้แล้วครับ
จริงครับ